สวัสดีครับผมหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันครับวันนี้มาคลิปการพยากรณ์ดาวพฤหัสย้ายกันนะครับผมจะมีเกณฑ์ดีอย่างไรเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมของแต่ละราศีนะครับก็จะตอบว่ามีทั้งดีและไม่ดีนะครับผมการพยากรณ์นั้นจะใช้วิธีการใช้แบบเรือนครับผมกับเรือนธาตุนะครับผมเดี๋ยวลองไปติดตามชมดูดูนะครับผมว่าท่านผู้ชมจะคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับผมโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ครับมาที่การพยากรณ์นะครับผมชาวราศีมีนนะครับผมว่าจะมีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับผมที่จะเกิดขึ้นใน การย้ายของพระพฤหัส ครั้งนี้นะครับผมโอเค พระพฤหัสนั้นจะมีการย้ายวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับผมครับแต่ละราศีนั้นพระพฤหัสนั้นใช้เวลาหนึ่งราศีก็คือหนึ่งปีนะครับผม กลับมาวนรอบ วนครบรอบที่เดิมก็ สิบสอง ปี โอเค ชาวราศีมีนอยู่ตรงไหนบ้าง นี่นะครับผมนี่ชาวราศีมีนอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม พระพฤหัสเดิมก็ทับลักอยู่ตรงนี้นี่เองครับผม ทับลักอยู่ในตำแหน่งนี้ สิ่งที่ดีของเดิมนะครับผม อยู่ในเรื่องของการงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับผมในเรื่องของการงานนั้นที่ผ่านมาชาวราศีมีนนั้นการงานนั้นถือว่าดีนะครับผม เพราะว่าพระพฤหัสนั้นมาทับลักษณ์ให้อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมการงานมั่นคง ตอนนี้พระพฤหัสนั้นเดินทางมาหนึ่งปีนะครับผมมาทางนี้แล้ว ใช้เวลามาหนึ่งปีปุ๊บ เข้ามาในตำแหน่ง เมษายนนี้นะครับผมเข้ามาในลัคนาราศีเมษแล้ว โอ้เลขห้ายิกยิกยือไปนิดนึงนะครับผมเข้ามาในลัคนาราศีเมษแล้วจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยคือภพที่เท่าไหร่ภพที่สองภพที่สองหมายถึงภพกระดุมพระนะครับผมอ้าวคราวนี้แหละ การเงินกระดุมพระก็คือการเงินการงานนะครับผม ที่เคยมั่นคงอยู่แล้วคราวนี้ออกดอกออกผลได้ดีกว่าเดิมนะครับผม นี่นะครับผมจากตัวจากตัวตรงนี้วิ่งเข้าไปในภพกระดุมพระ แล้วก็เป็นลักษณะของ ตัวตนของเขาเองเช่นเดียวกันคำว่าตัวตนของเขาก็คือจะมุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาหาเงินทำเงินทำงานนะครับผมงานเล็กงานใหญ่เอาหมดโดยเฉพาะงานใหญ่ๆจะไม่พลาดเลยเด็ดขาดนะครับผมจะมีความสามารถในเรื่องพวกนี้สูงนะครับผมโอเคเกษตรในเรือนนี้มีเกษตรเดิมของห้านะครับผมก็อยู่ในตัวตนกับตรงนี้นะครับผม นี่คือภพอะไรเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ภพ ภพกรรมะเหมือนกันครับผม การงานนั้นออกดอกออกผลสร้างเงินได้ดี ก็เป็นออกว่าเป็นคราวนี้ การงานที่เคยทำมานะครับผม จะมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ครอบครัวมั่นคง โอ้ ไม่รู้จะพูดอะไรละ เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของการเงินล้วนๆ การเงินการงานที่จะสร้างรายได้ขึ้นมานะครับผม พระพฤหัสนี้ให้โชคเกี่ยวกับเรื่องของงานกับเงินกับชาวราศีมีนแน่นอนครับผม โอเคครับ ส่วนอื่นๆ แล้วจะมีอะไรอีกไหม การที่เรามีข้อดีตรงนี้เราก็จะบอกข้อเสียเช่นกันนะครับผม โอเค ดาวห้านะครับผม ดาวพระพฤหัสนั้นหมายถึงมันคือดาวธาตุดินนะครับผม ดาวธาตุดินนั้นวิ่งเข้ามาเดินเข้ามาอยู่ในราศีเมษนี้ก็คือเป็นเรือนธาตุไฟนะครับผม ไฟลนปุ๊บและดินอยู่ข้างบนนะครับผม ดินที่มันเคยชื้นๆเปียกๆมันก็จะเริ่มแห้งแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แต่ที่ผมพูดนี้ลองท่านผู้ชมลองเอาไปนึกภาพเครื่องปั้นดินเผานะครับผม ดินแล้วก็จะเอามาเผาเผาก็จะเป็นรูปทรงจะคงจะกันเป็นรูปจานเจินโอเค แต่หนึ่งสิ่งหนึ่งที่มันต่างกันก็คือ ถ้ามันยังไม่ได้เผาเนี่ยตกปุ๊บมันก็ไม่แตก แต่ถ้าเผาปุ๊บเนี่ยตกปุ๊บมันก็แตก การไอ้คำว่าแข็งเนี่ยคือหมายถึงหัวหมายถึงความสามารถความรู้ความสามารถของเขา ความรู้ความตัวนี้ก็คือชาวราศีมีนนั้นจะมีเกณฑ์นะครับผมที่จะดึงดันดื้อดึงดันนะครับผมเพราะว่ามีความสามารถสูงมาก มีเกณฑ์ที่จะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะว่าตัวเองทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับผม พอนั่นปุ๊บเชื่อมั่นตัวเองความดื้อรั้นก็จะเกิด พอเกิดความดื้อรั้นเสร็จปุ๊บก็จะให้ระวังนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ค่อยฟังใคร เพราะว่าเราจะฟังแต่ตัวเอง เราจะไม่ค่อยสนใจความคิดความอ่านของผู้อื่นนะครับผมครับลักษณะนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดนะครับผมในเรื่องของการทำงานการหาเงินนะครับผมจะทำให้เกิดปัญหา เดี๋ยวจะมีปัญหาเกิดขึ้นตามมาได้นะครับผมนี่ก็คือปัญหาเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นของชาวราศีมีนนะครับผมฉะนั้นฟังคนอื่นไว้นิดนึงฟังขอความเห็นคนอื่นไว้นิดนึงการตัดสินใจจะได้ไม่พลาดเพราะว่านักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับผมก็มีเกณฑ์ทำอะไรพวกนี้จะเกิดขึ้นได้เสมอแล้วก็การนอบน้อมถ่อมตนนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่จะร่วมกันอยู่ในสังคมคนเรานะครับผมครับโอเคครับผมอันนี้ก็คือเกณฑ์การพยากรณ์นะครับผมขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านนะครับผมโชคดีนะครับที่มีการย้ายของพระพฤหัสครั้งนี้ครับ ครับจบไปแล้วนะครับผมของแต่ละราศีกันนะครับผมแต่ยังไงก็ตามผมให้กำลังใจกันทุกๆคนนะครับผมราศีไหนดีผมก็ให้กำลังใจครับราศีไหนไม่ดีผมก็ให้กำลังใจกันนะครับผมต่อสู้ฝ่าฟันกันไปนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผมผมขออีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับสปอนเซอร์ที่มีการอุดหนุนส่งกันมาให้นะครับผมมาทำรายการกันถึงที่นี่เลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ